ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับว่าในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เนี่ยพายุโคนีนะครับจะพัดเข้า มามีผลกระทบกับประเทศไทยใน 12 จังหวัด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถรับทราบข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 4 พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือน พายุโซนร้อนโคนี พายุระดับ 3 นะครับ โดยระบุว่าพายุโซนร้อนโคนี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเนี่ยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 500 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ และคาดว่าจะขึ้นฝั่งเมืองดานังประเทศเวียดนามในคืนพรุ่งนี้นะครับ 5 พฤศจิกายน 2563 หลังจากนั้นเนี่ยจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงในบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงไว้ด้วยนะครับ และขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยท่านติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ